สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องลุงป่าวอามิตรรักแฟนเพจทุกทุกท่านเด้อค่ะเด้อเมื่อนี้แม่ยายไฝมาพี่น้องค่ะ มีคนจมหาแม่ยายไฝสันเด พูดเมียฝรั่งทางเยอรมันพุ่นล่ะแล้วจุดธูปเอิ้นสันเดแล้วว่าแม่ยายไฝไปทางใดบ่เห็นโดนเหลียวสัน เมื่อนี้แม่ยายลิ้นอินดี้พูดเราไปหาเลาะธงดอกไม้ดึงเดือดึงเดือใส่เกิบส้นสูงไปพร้อมพุ่นเด้พี่น้องค่ะ แต่งตัวบ่เบิ่งกาลเทศะเดยาลินอินดี้นั่นเขาพาไปเที่ยวทุ่งดอกไม้เพิ่นใส่สุดไปว่ามันสิไปเดินพรมแดงพี่น้องเอ้ยบอกเราเด้อว่าแม่ยายไฝมาสวมรอยเล่าพี่น้องค่ะเมื่อนี้เฮาสิมาจวดจวดเลี้ยงเขยฝรั่งเด้อพี่น้องเด้อ อันอันอันชื่อที่สิเว้าไปนี่เป็นชื่อสมมุติเด้พี่น้องค่ะ ในหมู่บ้านของหมู่เจ้าอาจสิมีคนชื่อนี่เด้อพี่น้องเด้อชื่อว่าแม่ยายสอนพี่น้องค่ะ แม่ยายสอนแล้วจมให้เขยฝรั่ง อันนี้เฮาก็สิมาแบ่งปันกันอีกคือเก่าน่ะนะในเวอร์ชันยายไฝนะคะ ค่ะแม่ยายสอนแล้วว่ายายไฝเอ้ย ลูกบ้านลูกเมียงเขาไปอยู่เมียงนอกไปได้ผัวฝรั่ง อันได้สร้างเฮียนสร้างซ่านได้ซื้อหอดงัวหอดควาย ให้พ่อให้เมียเลี้ยง บัดตะลูกข่อย ไปจังไดมาจังไดมันคือบ่ได้อีหยังนำเขาพะนะ พี่น้องจ๋าแม่ยายสอนแล้วว่าเออแม่ยายสอนฝากระบาย พี่น้องจ๋าบัดนี้ ยายไฝก็ถามซะแล้วเอาแม่ยายสอน ลูกเจ้าไปตะหึงปันไดไปเมียงนอกนั่น มันไปได้ฮอดบ่ทันได้ปีอยู่บนว่า เอ้ยกูก็อยากได้บ้านเนาะสู อยู่ก็อยู่ห่างๆมาตั้งแต่โดนแล้ว เออ อันบ้านเมี่ยงเขาได้ผัวฝรั่งน่ะเขาได้บ้านหลังท่อแผ่นดินนี่ให้พ่อให้แม่อยู่ บัดตะลูกกูนั่นนะ มันไปหาจังได้มันคือบ่ได้คือเขา แม่ยายสอนแล้วจมพี่น้องค่ะ ยายลินก็เลยว่าแม่ยายสอน มานั่งลง ยายไฝสิเว้าให้ฟัง มันเป็นจังสี่เด้อเออ อันก่อนเจ้าสิไปให้ให้ลูกเจ้านี่ เจ้าเบิ่งคักแล้วตี เจ้าไปถามไทบ้านผู้เขาสั่งเขาเปียงให้พ่อให้แม่เขาแล้วตี ว่าเขาไปจังไดมาจังไดเขาจังได้สร้างบ้านสร้างช่องให้พ่อให้แม่ ลูกเจ้าหัวก็บินไปฮอดเมื่อวานนี้เจ้าเสียให้เขาสร้างบ้านให้เมื่อนี้มันก็เป็นไปบ่ได้นั่นละเขาบ่ได้ผัวเป็น millionaire ตั้งแต่เป็น millionaire มันก็บ่ได้เสกคาถาได้ไวปานนั้นเด้แม่ยายสอน เออ เอาคือว่าจังสั้นยายไฝผู้ใดไปเมืองนอกเขาก็ได้เบิดได้หละเงิน เออแม่ยายสอนละว่าห่วย เจ้าอย่าสิไปมโนคักปานนั้นเด้อคันเจ้านอนอยู่กับเจ้าฝันอยู่กับหีฟ้าวตื่น ลูกเจ้าหัวตะไปอยู่เมียงนอกได้ฮอดบ่ทันได้ฮอดปีเจ้ารู้บ่ เขาทันได้ทำงานแล้วไป เออ ไปอยู่เมียงนอกนั่นบ่แม่นไปฮอดปุ๊บแล้วสิส่งเงินมาบ้านเบิ่มเบิ่มเบิ่มให้เจ้าสร้างอันนั้นให้เจ้าซื้อควายซื้อหมูเลี้ยงได้ยายมันบ่แม่นไดไปซัวเขาสิผ่านวีซ่าอันนั้นอันนี้เออลูกเจ้าไปในฐานะใดเอา จักแล้วเออกูได้เห็นแต่ว่ามันได้ผัวฝรั่งกูกะว่ามันได้ผัวแล้วเนาะกูกะว่าอันเขาเอาไปอยู่นำคันเขาไปวีซ่าท่องเที่ยวลูกเจ้าเฮ็ดงานบ่ได้เด้แม่ใหญ่ เออยายยายไฝว่าเนาะพี่น้องเนาะเอาเอาได้ผัวฝรั่งมันก็สิคือกันเบิดนั่นตัวแม่ยายสอนแล้วว่าพี่น้องจ๋าเออคือกันจังใดเดี๋ยวนี้เจ้าคือคิดเอาตั้งแต่ใดแท้ไปวีซ่าท่องเที่ยวลูกเจ้านี่เฮ็ดงานบ่ได้เขาสิเอาไสมาให้เจ้าเขาไปครบหกเดือนจักหน่อยเขาก็ตัวย่อยมาบ้านคันฝรั่งสิเอาลูกเจ้าต่อนั่นเขาก็สิมาเฮ็ดอันวีซ่าคู่หมั้น หรือว่าวีซ่าแต่งงานลูกเจ้ากังสิได้ไปเมียงนอกอีกไหมคันฝรั่งเขาเอาเด้นี่แม่ใหญ่สอนเออบาดนี้คันได้วีซ่าแต่งงานแล้วจังสิมีโอกาสได้เฮ็ดงานเฮ็ดการ บาดนี้การที่สิอยู่ในเมียงนอกเด้อแม่ใหญ่สอนเด้อบ่แม่นว่ามีเงินซื้อตั๋วเครื่องบินแล้วบินเวินเวอเวินเวอไปไป ตุบลงประเทศนั่นประเทศนี้แล้วลูกเจ้าสิมีเงินกองโอ โย ส่งมาให้เจ้ามันบ่แม่นได้งานซุมื้อนี้เขาก็หายากวีซ่าบางชนิดเออก็บ่อนุญาตให้เฮ็ดงานอย่างเช่นวีซ่าท่องเที่ยวนี่ไปอยู่หกเดือนเออเขาก็เฮ็ดงานบ่ได้ผัวเขาก็สิเลี้ยงสิเจียให้กินเท่าที่เขาสิกินได้ แม่ยายสอนแล้วว่าโอ้ยไปอยู่ตั้งว่าหกเดือนก็สิบ่ให้ลูกกูแน่อยู่บ่เอ้าเขาสิเอาใส่มาให้เขาเฮ็ดเลี้ยงเฮ็ดเล่าเอาลูกเจ้าไปนี่เขาก็เบิดหลายแล้วเด้ฝรั่งหั่นไปอยู่หกเดือนเนี่ยไปอยู่ทดลองเบิงไปท่องเที่ยวไปอยู่ทดลองว่าลูกสาวเจ้าสิอยู่ได้บ่หาได้ไปเป็นมักกันแพงกันโอ้อยู่ได้ตัวนี่เขาก็สิมาเฮ็ดวีซ่าอันใหม่คือข่อยเว้าให้เจ้าฟังวังใดนี่จังค่อยสิได้เด้แม่ใหญ่เออการที่สิสร้างบ้านสร้างช่องให้เจ้านี่มันต้องใช้เวลาเด้เจ้าเว้าแนวนี้เจ้ากดดันลูกเจ้าเด้แม่ใหญ่สอนเออเจ้าสิไปเห็นลูกบ้านลูกเมี่ยงเขาสร้างบ้านสร้างช่องให้พ่อให้แม่ซื้องัวซื้อหมูหมากาไก่ให้ไทเฮียนเขาเลี้ยงนี่เจ้าสิอยากให้ลูกเจ้าเฮ็ดคือเฮ็ดให้เจ้าคือจังลูกผู้อื่นเฮ็ดให้พ่อแม่เขานั่น เจ้าคิดใหม่เด้อ ลูกเจ้าผู้เขาไปเขาก็อยากได้ได้บ่แม่นเขาบ่อยากได้แต่ว่า แต่ละหม่องแต่ละบ่มันบ่คือกันเด้แม่ใหญ่ เอาคือว่าจังสั้นบัดนี้เหิงปันใดเหิงปันใดจังค่อยสิได้บ้านได้ซองกูสิบ่ตายก่อนบ่เอาเจ้าก็หันใจไว้ตัว เออ คันเจ้าอยากเห็นเฮียนเห็นซ่านบ้านใหม่ของลูกเจ้าก็อวยพรให้เขาอีหลาเอ้ย ผู้จบผู้งามผู้ดำผู้ดีไปให้ให้ห่างให้มีให้พ่อผู้อุปถัมภ์ค้ำสู้ อวยพรให้ลูกเจ้าพ่อผู้ห่างต่างมีไปได้รับได้ดีเปียงเขาสิได้มาสร้างเฮียนสร้างซ่านมีเงินมีทองมาสร้างอันนั้นอันนี้ให้เจ้า เจ้าสิได้เห็นก่อนเจ้าตายไม่ไงเจ้าหันใจไว้เด้อเจ้าจะฟ้าวตายเป็นเด็ดขาดเด้เออ การที่อันเขยฝรั่งนี่ เขาสิมีให้เจ้านี่ เจ้าคิดไหมเด้อแม่ใหญ่เด้อเขยฝรั่งกับเขยไทยมันต่างกันเด้ ประเพณีคนไทยเฮานี่ แต่งเอาลูกเขยมาห่วมเฮียน เอามาเลี้ยงพ่อเฒ่าแม่เฒ่าเด้ เอามาคล้องมูลคล้องมั่งเออบ้านนี้เอา วัฒนธรรมของไทย แต่งลูกไผ่ก็ต้องเบิ่งลูกไผ่หุงหาอาหารเป็นบ่ปัดเฮียนปัดซ่านเป็นบ่ล้างถ้วยล้างซ้ำเป็นบ่แต่งลูกไผ่มาเบิ่งแม่ย่าก็แต่งมาเลี้ยงปู่เลี้ยงย่าเด้เออลูกเขยนี่ก็แต่งมาเป็นอัน เอาบอกง่ายๆขี่ขามาใส่เออ เลี้ยงพ่อเฒ่าแม่เฒ่าพ่อเฒ่าแม่เฒ่าตายมูลกับขอนอยู่กับลูกเขยบ้านนี้ได้ลูกเขยฝรั่งมันบ่คือกับลูกเขยคนไทยหรือลูกไผ่คนไทยเด้แม่ใหญ่สอนอ่ะมันเป็นจังไดสัญญายไฝเว้าให้แม่ใหญ่ฟังแหน่เอออันกูก็เห็นแต่เขาได้เขยฝรั่งรวยบึมๆเนาะสูกูก็บ่รู้แล้วเออ ฟังบัดนี้ยายไฝสิเว้าให้ฟังเออฟังคักๆเด้อแม่ใหญ่เด้อเออ เขยฝรั่งนี่ เขาบ่ได้มามีหน้าที่เลี้ยงพ่อเฒ่าแม่เฒ่าเด้ตั้งแต่พ่อแม่เขาเขาก็บ่เลี้ยงเด้แม่ใหญ่เออคันเขาเอาลูกไปนี่ เอาลูกเจ้าไปนี่เขาก็สิเบิ่งเอาแต่ลูกเจ้าได้เออ เออบ้านนี่คันลูกเจ้า อันมีโอกาสได้เฮ็ดงานก็เงินที่ลูกเจ้าเฮ็ดงานนั่นล่ะสิส่งมาจุนเจือเจ้านั่นน่ะเออคันเจ้าอยากได้บ้านเจ้าก็ต้องใจเย็นๆรอคอยเออให้เวลาลูกเจ้าแน่ให้ลูกให้เวลาอันเมียฝรั่งบางคนน่ะไปอยู่เป็นปีกับบ่ทันได้เฮ็ดงานเด้แม่ใหญ่สอนเขาสิเอาเงินใส่มาให้เจ้าขอผัวฝรั่งติเอ้ยเขาสิด่าคอเอาหันแล้วอันกูเลี้ยงได้แต่มึงเด้อกูบ่ได้เลี้ยงโคตรเงาสักกะลาดมึงเด้เขาเว้าปานนั้นพุ่นเด้แม่ใหญ่ เอาปานนั้นติยายไฝเอ้ยเจ้าสิว่าข่อยตั๋วเจ้าซั่นบ่เขาบ่ได้ตั๋วเจ้าใด บัดถ้ากูไปฟังเฮียนอื่นเขาคือบ่เว้าคือยายไฝซั่นเอาก็เลี้ยงผู้อื่นแล้วเนาะเขาสิตั๋วเจ้าก็เลี้ยงของเขาแล้วแต่ว่าข่อยบ่ได้ตั๋วเจ้าเจ้าสิฟังก็ฟังสิเชื่อก็เชื่อบ่เชื่อก็เลี้ยงของเจ้าเด้เออข่อยก็บ่ได้เว้าให้มันเปียงน้ำหมากข่อยปานนั้นเด้แม่ยายสอนเอ้ยปาดยายไฝมันทุกข์มันยากปานนั้นติมีผัวฝรั่งน่ะ ก็ทุกข์ก็ยากนั่นล่ะก็คือมีผัวไทยนั่นล่ะถือผู้ดีก็ดีถือผู้ขี้ถี่ก็ขี้ถี่คันถือผู้ขี้ถี่น้ำปลาเจ้าก็บ่ได้กินน้ำเขาได้ไข่หน่วยหนึงเขาก็บ่ให้เจ้ากินได้เออเขยฝรั่งน่ะเขาก็มีหน้าที่ดูแลอันรับผิดชอบลูกเจ้า ก อืม เขามีพ่อให้เขาจังให้เด้คันเจ้าคาดหวังว่าลูกสาวไปมีผัวฝรั่งแล้วสิมีเงินมีทองมาสร้างเฮียนสร้างซ่านลูกเขยฝรั่งสิมาสร้างให้คันเขาบ่ได้ผัวรวยจ้างโลดตั้งแต่ได้ผัวรวยเขาก็สร้างให้ยากอยู่ได้แม่ใหญ่ เออมันบ่ได้เป็นคือเจ้าคิดใดดังนั้นแล้วสาวๆไทยหลายๆท่านไปมีผัวฝรั่งนี่หลายปีอยู่เด้อ ซัวเพิ่นสิลืมตาอ้าปากได้ซัวเพิ่นสิมาสร้างเฮียนสร้างซ่านให้เจ้าได้บางคนก็ได้แต่ต่อเติมบางคนอยู่สิบปีก็ยังบ่ทันได้สร้างให้พ่อให้แม่ก็มีอันนี้หยังลูกเจ้าไปได้ได้ได้แค่หกเดือนนี่จมปีจมเป็ดแล้ว ระวังเด้อแม่ใหญ่เอ้ยเจ้าไปกดดันลูกเจ้าเขาเครียดขึ้นมาเขาตายนี่จากเจ้าเจ้าสิบ่ได้อีหยังจักอย่างเด้ อือยายไฝก็ว่าหันแล้วพี่น้องคะแม่ยายสอนแล้วก็ฟังอ้าปากเซเวแล้วว่าเอา เว้าอยู่เดี๋ยวนี้ บ้านกูก็สิบ่ทันได้ซั่นบ่ ควายกูก็สิบ่ทันมีซั่นบ่เอ้ยเจ้าบ่ทันได้มีอีหยังดอกลูกเจ้าไปใหม่ๆนี่เจ้าต้องให้เวลาเขา ผู้เขาสิให้เจ้าได้นั่นคือผู้ที่เขาไปพุ่นผู้ลูกสาวเจ้าพุ่นผู้เขารู้ว่าเขาสิให้พ่อให้แม่ให้ลูกให้เต้าให้ทางบ้านได้ด้วยวิธีใดเดี๋ยวเขาไปอยู่ฮ้อนเมืองนอกเมืองนาเขาไปดิ้นรนอยู่พุ่นเองยายเอ้ยไปอยู่เมืองนอกเมืองนามันบ่ได้สุขสำบายคือเจ้าคิดเด้ออันผู้นั่งอยู่บ้านแต่ใส่แต่เงินนี่เจ้าบ่รู้ดอกว่าชีวิตอยู่ทางพุ่นเขาเป็นจังใด เออใส่สิอากาศหนาวใส่สิอาหารการกินบางครอบครัวผัวบางคนก็บ่มักให้เฮ็ดอาหารไทยเหม็นจังซั่นจังซี่ลูกเจ้าอยู่ยากเท่าใด เออเอามันปานนั้นพุ่นติแม่ใหญ่ล่ะว่ามีผัวฝรั่งมันง่ายแหมว้ายคันเจ้ายังนุ่มๆแน่นๆเจ้าก็ลองไปเอาเบิ่งเป็นหยังเจ้าสิได้เข้าใจหัวอกเมียฝรั่งว่ามันเป็นจังใดบางคนนอนให้เงือกเงือกพุ่นเด้อแม่ใหญ่สอนเอ้ยบ่ธรรมดาเด้อยากเมื่อบ้านก็อยากเมื่อขึ้นฮอดบ้านก็ขึ้นฮอดสิหาเงินจังใดจังสิได้ไปใส่หนี้ใส่สินอันนั้นอันนี้ปฏิโทเมียฝรั่งกดดันถ้าได้แม่ใหญ่สอนเอ้ยฝากไว้ให้คิดเด้อแม่ใหญ่เด้ออันลูกบินมาเมื่อวานเมื่อก่อนนี่อยากได้เฮือนได้ซ่านอยากได้บ้านได้ซ่องอยากได้งัวได้ควายคือผู้นั้นผู้นี้เจ้ากะเบิ่งกำพังอันกำลังลูกเจ้าแน่เออบ่แม่นเห็นสร้างขี่ก็อย่าขี่น้ำสร้างผู้เขาไปสร้างไปแปลงนั่น เขาก็หาโสลมโสตายเป็นสิบปีผุนใดเขาจังค่อยได้ไปสร้างไปแปลงให้พ่อให้แม่เขา เอออันนี้ลูกเจ้ามาเมื่อวานนี่เจ้าสิปรารถนาเอาอันนั้นอันนี้แล้ว บ่แม่นอันคนถือลอตเตอรี่เด้แม่ใหญ่เจ้านั่งอยู่บ้านก็ทำตัวให้มีความสุขอยู่เมาะๆแม่ๆไปลูกเต้าให้กินก็กิน เอออย่าไปคาดหวังหยังหลาย เขามีเขาสิหามาสร้างมาแปลงมาให้เจ้าดอกแม่ใหญ่เอ้ย นี่ล่ะชีวิตเมียงนอกแม่ใหญ่ไฝก็มีมาฝากมาต้อนเจ้าซ้ำนี่ล่ะแม่ใหญ่สอนฝากข่าวไปบอกไทบ้านในเด้อซุ่มใดที่ได้เขยฝรั่งใหม่ๆหั่นเออ อันฝากความยายไฝไปบอกแน่ว่ามันเป็นจังซี่เด้อเขยฝรั่งนั่นเขาบ่ได้มีหน้าที่มาเลี้ยง อันโคตรเหง้าสักกะลาดทางเมียเด้ครอบครัวทางเมียเขาบ่ได้คือเขยคนไทยเด้เขยคนไทยแปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์แม่นอยู่อันสิบเปอร์เซ็นต์เขาก็บ่เอาไผคือกัน คนมันบ่คือกันแม่ใหญ่เอ้ย เออให้เจ้าดูแลเจ้าของอยู่ดีมีแห้งสุขภาพร่างกายแข็งแรงรอวันที่ลูกเจ้าสิมีความสำเร็จมาหาเจ้าเด้อแม่ใหญ่เด้อข่อยก็มีข่าวมาฝากมาตอนเจ้าซ้ำนี่ล่ะ พี่น้องค่ะแม่ใหญ่สอน เออ แล้วอั่นอยากรู้ยายลิน ยายไฝยายลินอีกแล้วพี่น้องค่ะยายไฝก็เลยได้เอาความตากเมี่ยงนอกเมี่ยงหน้าสงสารให้เราฟังสันเด้อพี่น้อง พี่น้องว่าจังไดฟังมาฮอดตอนจบแล้วนี่ เออ คลิปนี้เป็นจังไดให้ feedback ยายไฝนะเด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้ยาวอีกแล้วพี่น้องค่ะจากหน้อยยายลินกับสิมาบ้าน เสียงก็สิเปิดประตูเข้ามายายไฝสิต้องฟ้าวออกไปสากรก่อนเจ้าของบ้านเขาสิมาเนาะพี่น้องเนาะอยู่ดีมีแห้งเด้อพี่น้องเด้อพ้อกันเทื่อหน้ายามยายลินเราบ่อยู่บ้าน คลิปนี้ยายไฝลาไปแล้วดูแลสุขภาพด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย